หลักการในการต่อสายวงจรสวิตช์บันไดนะครับ เราจะใช้สวิตช์ตัดและต่อไฟจากสายลายในสายเส้นสีน้ำตาลครับ โดยการต่อสายนะครับก็จะเดินสายลายจากจุดต่อสายลายของวงจร มายังขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางตัวแรกครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสายลายจำนวน 2 เส้น ออกจากขั้วในหมายเลข1และขั้วในหมายเลข3ของสวิตช์3ทางตัวแรก ไปยังขั้วในหมายเลข1และขั้วในหมายเลข3ของสวิตช์3ทางตัวที่2ครับ สายลายทั้ง2เส้นตรงจุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสลับสายกันได้ครับ ต่อไปเราก็จะเดินสายลายออกจากขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางตัวที่2ไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสาย neutral นะครับออกจากขั้ว N ของโคมไฟ กลับไปยังจุดต่อสาย neutral ของวงจรดังตัวอย่างวงจรนี้ครับ